สวัสดีค่ะทุกคน เทคโนโลยีเดียวเนี่ยสามารถใช้งานไปได้หลากหลายเรื่องเลยทีเดียว แม้กระทั่งแอปพลิเคชัน Google Maps ที่หลายคนรู้จักอยู่แล้ว มาวางแผนในการท่องเที่ยวช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วย Google Maps กันค่ะ
Google Maps ไม่ใช่แค่หาเส้นทางเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ช่วยให้การท่องเที่ยวของคุณสะดวกขึ้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าในสถานที่รอบๆตัวคุณเนี่ย มีที่เที่ยวไหนที่น่าสนใจบ้าง ลองใช้ฟีเจอร์ Things Nearby เพียงแค่กดที่ช่องค้นหา จะมีไอคอนต่างๆขึ้นมา หาได้ทั้งร้านอาหารคาเฟ่หรือจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังใช้วางแผนการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ เราสามารถเช็คตารางรถเมล์รถไฟได้หลายประเทศ เพียงแค่ใส่ต้นทางปลายทาง แล้วก็เลือกประเภทรถที่อยากขึ้นเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบเปิดโรมมิ่งกลัวเสียค่าเน็ตแพงขอแนะนำฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Offline Area อันเนี้ยให้คุณโหลดแผนที่เอาไว้ก่อนในเครื่องเลยค่ะ กดดูได้พอไปถึงที่แล้วก็สามารถกดดูถึงจะไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่ฟีเจอร์เนี้ยใช้ได้เฉพาะบางพื้นที่บางประเทศเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครพลัดหลงกับเพื่อน กลัวบอกทางไม่ถูกให้ใช้ฟีเจอร์นี้ค่ะ แชร์ location แชร์พิกัดไปให้เพื่อนแบบเรียลไทม์ถ้าไปไม่ถูกก็ใช้ระบบนำทางพาไปเลยค่ะ และเวลาที่คุณเดินไปห้างหรือตึกใหญ่ ๆ ต้องการหาร้านที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แนะนำให้ลองใช้ Indoor Map เลือกดูทีละชั้นผ่านมือถือ ค้นหาร้านที่คุณต้องการได้ทันทีค่ะ ถ้าจะไปเที่ยวก็วางแผนกันให้ดี จะได้เที่ยวกันได้สนุกๆค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฉัตรปวีณ์ และมีคำถาม แอดไลน์กันเข้ามา แอท โลเทค โลเทค ในวันนี้เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ